เซียวยูทำไมเธอกับพี่ชายดูแตกต่างกันจัง เราไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดนะ ทำไมเหรอ หรือเธอแอบชอบเขายายบ้า อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ
จี้นี่แหละ กลับมาสักทีนะ ที่หลบภัยนี้มีแต่ผู้สูงอายุกับคนพิการ กองกำลังของพวกเขาอ่อนแอมาก ไม่แปลกใจเลยที่จะส่งเสี่ยวนาไปแนวหน้า มันยากที่จะให้พวกเขามีชีวิตรอดในมหันตภัยนี้
คุณปู่ คุณปู่ต้องหิวแน่ๆ หนูได้อาหารกับเสบียงมาเยอะเลย
<coughs> เสี่ยวนา หลานต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ข้างนอกมันอันตราย ทุกคนคงหิวมากแล้วสินะ เดินเข้าแถวข้างหน้า อย่าผลักกันล่ะ แล้วเด็กนั่นคือใครหรือ
คุณปู่ คนนี้คือเฉินอยู่ข้างหลังเขาคือน้องสาวเซียวอยู่ ถ้าไม่ใช่พวกเขา พวกเราคงไม่ได้กลับมาเจอหน้าคุณปู่แล้ว
ต้องขอขอบคุณอย่างซึ้ง แม้ว่าที่หลบภัยนี้อาจไม่ได้ดีที่สุด ถ้าพวกเธอสองคนไม่รังเกียจ ก็พักอยู่ที่นี่อีกสักหน่อยเถอะ ได้ครับ
ทั้งสองคนคงเหนื่อยแล้ว หนูจะพาไปที่ห้องพักนะคะ
ปู่ของเธอไม่ใช่คนธรรมดาอย่างนั้นสินะ
แน่นอนคุณปู่ของหนูเขาเป็นหมอที่มหัศจรรย์มากเลย เขาช่วยชีวิตคนมากมาย เมื่อเทียบกับแพทย์ที่ดังๆแล้ว คุณปู่เหนือกว่ามากเลยค่ะ จริงเหรอ แต่ฉันเห็นว่าคุณปู่ของเชอมีอาการไออย่างรุนแรงมากเลยนะ เขาเป็นโรคที่รักษายากมากเลยเหรอ เมื่อตอนคุณปู่เขายังหนุ่มๆเขาฝึกศิลปะการต่อสู้ และได้รับบาดเจ็บซ้ำๆ พอเขาอายุมากขึ้น อาการบาดเจ็บต่างๆ ก็เข้ารุมล้อมรวดเดียวเลย
แน่นอน ฉันรู้ว่าเขามีออร่าที่ไม่ธรรมดา ศิลปะการต่อสู้ที่เขามีควรจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขา แต่เขาได้รับบาดเจ็บภายในมากเกินไป หลังจากที่ได้ยินที่หลานสาวเขาพูดแล้ว คุณปู่คนนั้นอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้โบราณ แม้ว่าเทคนิคการต่อสู้ของเราจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ประสบการณ์ต่อสู้และเทคนิคการต่อสู้ค่อนข้างแย่ ถ้าเผชิญหน้ากับผู้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ก็คงเห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจน ถ้าฉันได้รับการชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญได้ การก็จะข้ามข้ามไปอีกระดับได้ เฮ้ย ลิ้นพันกันหมดแล้วครับผม เสี่ยวนะช่วยบอกสถานการณ์ของที่นี่ตอนนี้ทีสิ
คนที่อยู่อาศัยที่นี่เป็นผู้รอดชีวิตที่เรารวมเพื่อสนับสนุนกันและกัน และคุณหลิวเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงที่สุด และทุกคนที่เราออกไปข้างนอกเขาก็คอยเป็นผู้นำเสมอ ลูกชายของเขาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย ชางเฟิงเป็นลูกชายของมหาเศรษฐี ซึ่งทั้งหมดนี้เขามีนอกจากเงินไม่มีอะไรแล้ว คนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดคือพี่หลี่ โดยปกติแล้วมักจะเป็นพี่ชาย ไม่ก็ลุงเหลียวที่ออกไปข้างนอก
คนส่วนใหญ่ที่นี่ยังไม่แข็งแกร่งพอ หากพวกเขามีปัญหา พวกเขาไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้ ฉันคงไม่มีทางเลือกที่จะต้องปกป้องทุกคนเพื่อได้รับการชี้แนะจากผู้อาวุโส